สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าว Nohn United ของพวกเรากันต่อดีกว่านะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราเห็นแล้วว่าทางมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็พอล ป็อกบาครับถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสตามลำดับก็วันนี้ก็มีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่อเนื่องเลย เริ่มกันที่แรดฟอร์ดก็เข้าไปรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ครับชั้น MBE จากเจ้าชายวิลเลียมนะฮะก็ด้วยการที่ปีที่แล้วนะเขาทำความดีนะฮะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการช่วยรับบริจาคไปที่ผู้ยากไร้ในอังกฤษนะครับผมก็ถือว่าโอ้โหเป็นบุคคลเพื่อสังคมจริงๆนะสำหรับเจ้ามาคัสแรดฟอร์ดครับแบบนี้สงสัยอีกหน่อยต้องเรียกว่าท่านเซอร์ด็อกเตอร์มาคัสแรดฟอร์ดแล้วนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะส่วนในไลน์ของพอล ป็อกบาเมื่อวันนี้ที่ผ่านมาเราก็เห็นนะคลิปในสนามซ้อมที่ป็อกบาซ้อมยิงอยู่แล้วก็เจ็บต้นขามาแล้วก็ร้องโอดโอยเลยทีเดียวฮะก็ ทางสโมสร Nohn United เองก็ confirm อย่างเป็นทางการว่าป็อกบาจะหายไปหลายสัปดาห์พอสมควรฮะตามข่าวอื่นๆฮะในอังกฤษเนี่ยก็บอกว่าประมาณ10สัปดาห์ฮะก็ประมาณ2เดือนครึ่งด้วยกันครับโอ้โห เป็นนักเตะที่ เรียกได้ว่าซื้อมาแล้วคุ้มดีไหมเนี่ยฮะค่าตัวตั้งแบบโอ้โห 80-90 ล้านปอนด์นะฟอร์มดีอยู่ไม่กี่นัดฮะที่เหลือก็ไม่โดนแบนก็ฟอร์มแย่ไม่โดนแย่ก็เจ็บนะครับผมโอ้โห แล้วยิ่งสัญญาของป็อกบานะเหลืออยู่แค่ มิถุนายนปีหน้าเท่านั้นเองครับและยิ่งมาหายไป2เดือนแบบนี้ดูทรงแล้ว สถานการณ์ผู้จัดการทีมอย่างโซชาก็ยังไม่ค่อยแน่นอนแล้วฟอร์มของป็อกบาอาการบาดเจ็บที่ลบเล้าแบบนี้ดูแล้วนะถ้าผมส่วนตัวผมคิดว่า ไม่น่าจะมีการยื่นสัญญา ต่อให้ทางพอป็อกบาแต่อย่างใดครับแมนยูน่าจะยอมที่จะปล่อยป็อกบาออกไปในเดือนมกรานี้เลยก็ได้ครับแต่ถ้าไม่มีใครอยากซื้อจริงๆก็คงต้องยอมที่จะปล่อยตัวออกไปแบบฟรีๆเนี่ยครับผมซึ่ง ไม่ใช่แค่ป็อกบาคนเดียวนะฮะเจสซี่ลินการ์ดก็เช่นกันนะครับผมคือไปโชว์ฟอร์มได้ดีกับเวสต์แฮมเมื่อฤดูกาลที่แล้วพอกลับมา Nohn United โซชาก็ไม่ค่อยจะส่งลงสนามมากสักเท่าไหร่ฮะผมว่านะ ไอ้เจสซี่ลินการ์ดก็ไม่น่าจะต่อสัญญากับ Nohn United ครับก็คงจะปล่อยให้สัญญาหมดแล้วก็เซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมอื่นแบบฟรีๆซึ่งก็คงจะหนีไปไม่พ้นทาง เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ก็คงจ้องตาเป็นมันฮะและยิ่งตอนนี้สถานการณ์ของเวสต์แฮม ดีกว่า Nohn United เล่นก็ดีกว่านะครับผมโอ้โหไปเล่นกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างน้อยก็เดวิดมอยเขาไว้ใจให้เจสซี่ลินการ์ดลงสนามนะก็น่าจะทำให้เป็นที่ที่อาจจะเหมาะสมกว่า Nohn United ก็ได้นะครับผมส่วนในรายของเอดิสันคาวานี่ที่หายหน้าหายตาไปในช่วงเกม ที่เราแพ้ แมนซิตี้ไปนะฮะก็มีข่าวว่าเจ็บนะฮะซึ่งตอนนี้สโมสร Nohn United ก็ออกมา confirm แล้วล่ะว่าเอดิสันคาวานี่เจ็บที่เอ็นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเอ็นที่ข้อเท้าหรือเอ็นที่หัวเข่าครับผมไม่เห็นเขาระบุแต่อย่างใดนะแต่ก็เจ็บนั่นแหละแล้วก็คาดว่าจะต้องพักนะครับผมก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์ถ้าผมแปลไม่ผิดนะเพราะเขาคาดว่ามีโอกาสได้ลุ้นที่จะกลับมาลงสนามในเกมที่จะเจอกับทางวัตฟอร์ดอยู่เหมือนกันนะครับผมโอ้โห เห็นแบบนี้แล้วตอนนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นคาวานี่ ป๊อกบา วารานก็เจ็บนะฮะ ฟอร์มผู้จัดการทีมก็ไม่ค่อยดีนะฮะ ทีมก็เล่นกันแบบไร้ทรงกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องดูว่าผ่านเกมทีมชาติไปจะยังมีนักเตะคนไหนที่จะเจ็บเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าคนที่เล็งๆเนี่ยถ้า อย่างทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีลุคชอของเราที่เจ็บอยู่นะฮะก็เดี๋ยวต้อง confirm ว่า จะถอนตัวจากทีมชาติหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ถอนตัวแล้วสมมติเซาธ์เกตแม่งส่งลงอีกต้องบอกว่าใจร้ายเลยนะ แล้วถ้าเจ็บขึ้นมาอีกบอกเลยว่าแบ็กซ้าย Nohn United ไม่มีเหลือแล้วนะฮะก็คราวนี้ก็ต้องลุ้นว่าไม่ให้มีตัวหลักๆเจ็บเพิ่ม ถ้าเจ็บขึ้นมาจริงๆก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของตัวสำรองนะฮะก็ต้องดูว่าโซชาจะใจกล้าจะไว้ใจตัวสำรองให้ลงสนามหรือเปล่า อย่างเช่นกองกลางป๊อกบาเจ็บไป อย่าลืมนะว่ายังมีฟานเดอร์เบกอยู่ยังมีเจสซี่ลินการ์ดอยู่ต้องให้เขาลงสนามบ้างนะครับผมกองหน้าไม่มีเอดิสันคาวานี่ยังมีแอนโทนีอิเลงกายังมีอองโตนี่มาซิยาวนะก็ต้องให้โอกาสเขาบ้างครับผมเพราะว่าถ้าขนาดนักเตะตัวหลักๆเจ็บขนาดนี้และยังไม่ให้โอกาสตัวสำรองบอกเลยว่าไม่มีนักเตะคนไหนอยากเล่นให้คุณหรอกครับโอเล่กุนนาโซชา